น้องตะไมจะพา ไป เที่ยวที่ ปราสาทหินพนมรุ้งค่ะ ตามตะไมมาเลยค่ะ ขึ้นบันไดหลายขั้นมากเลยค่ะแต่ไม่เหนื่อยค่ะ
สองสาม
เดินขึ้นมาถึงข้างบนแล้วค่ะ นี่ค่ะปราสาทหินพนมรุ้งค่ะ น้องกระมาด น้องชายของหนูเองค่ะ ของน้องตาไม้ น้องหนูเดินเล่นอยู่ในพื้นหญ้าสนุกอยู่คนเดียวเลยค่ะ นี่ค่ะคือบรรยากาศรอบ ปราสาทหินพนมรุ้งของพวกเราค่ะ เพื่อนๆค่ะมาเที่ยวปราสาทพนมรุ้งกันนะคะ